คนละบล็อกกันในหนังสือ
อืม
ถ้าเหรียญเนี่ยแท้ แล้วถ้าใครเซฟภาพเหรียญนี้ไว้แล้วคุณจะรู้เลยที่ลงขายกันทำไมมันไม่คมอย่างนี้
เออ อันนี้แบบมีมิติเลยพี่เนี่ย
เดี๋ยว มาวินบอกตั้งไม่ได้พี่ก็จะแตะมาแล้ว
ลึก
เดี๋ยวไม่เป็นไรเรื่องแตะพี่ถนัดอยู่
โอเคแตะเลย
นะฮะจะต้องบอกว่าเนี่ย อันนี้คนละบล็อกนะ แยกที่ ขาสิงเห็นปะ ขาสิงบล็อกเนี้ย เห็นไหมจะมีสองขั้น
อืม
จะแกะเป็นสองกลีบอะถ้าเกิดว่าบล็อกเนี้ย แทบจะเป็นกลีบเดียวเลย จะไม่แยกเป็นสองกลีบ คนแกะบล็อกคนเดียวกัน บล็อกนี้ข้างหูจะไม่มีขีด แต่บล็อกนี้ข้างหูจะมีขีดเห็นไหม
อืม
อันนี้จะไม่มีขีด นะฮะ คือเหรียญที่ลงหนังสือเนี่ยกับเหรียญเนี่ยกับเหรียญบล็อกเนี่ยคนละบล็อกกัน อย่างแรกก่อน นะครับ หนังสือเล่มนี้ทำปีอะไร เพื่อนๆหนังสือเล่มนี้ปีอะไร
17พี่เมื่อกี้เขาบอก
อาจารย์จุนตอบที่ปีอะไร
15ใช่ปะครับหนังสือ
ผมจำเรื่องหนึ่งกว่าปีอะไร
อืม
ไหนต้องดูในปก
น่าจะ17
มีไหมมีแค่ในปกไหม
ที่ส่งมาพี่ น่าจะมีบอกปีเหรอ ลองไล่ดูนะไม่แน่ใจ
อันนี้ต้องไปนั่งไล่ดูแล้วว่ามีหรือเปล่านะ
มันก็มีปี
นี่ ปีที่จัดทำมีไหมราคา7 บาท เอา มีอาจารย์คิดว่ามีปีไหม
เดี๋ยวผม ดูหน้าท้ายน่าจะ
เนี่ย17
17แล้วนะ
นี่เลย2517
ใช่ไหม
17ที่ผมยังไม่เกิดเลยนะ
ยัง เกิด22
ตอนนั้นผมยังอยู่ลาสเวกัสอยู่
17ยังไม่เกิดเลย
อืม
และใครบอกว่าผมทำเก๊
อืม
พูดไปเรื่อย
ถูกไปเรื่อย
17ที่มันยังไม่เกิดเลยนี่
ใช่
นี่ อันเนื่องจากปกพระภาวนาโกศลเยี่ยม เกิดวันอังคาร8ค่ำเดือน11ปีมะโรงตรงกับ2ตุลาคมพุทธศักราช 2375มีดามเนิมว่าเอี่ยมนามสกุลทองอูบิดาชื่อนายทองมารดาชื่อนางอูคุณไหม ว่าประวัติเนี้ยคือประวัติที่ใช้กันอยู่ใน Google
ตระกูลทองอูนะ
อืม
เป็นคน ชาวบางขุนเทียนชลบุรีพระอาจารย์องค์แรกคือพระวนาโกศลนะหลวงปู่รอดที่มีชื่อเสียงอุปสมบทในพุทธศักราช 2397 อายุได้ 22 ปีณอุโบสถวัดราชโอรสบางขุนเทียนกรุงเทพโดยมีพระสุธรรมเถระเกิดเป็นอุปชาพระวนาโกศลรอดเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระธรรมเจดีย์จีนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาเป็นภาษามัคคตว่า สุวรรณสโร
อืม
คุณรู้สึกว่า เนี่ยคือใช้ประวัติที่ใช้อยู่ใน Google ไหม
อืมใช่
ประวัติที่ลงอยู่ใน Google เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะ
ถูกต้อง อืมชัดเลยพี่
มีหนังสือปู่เอี่ยมที่ตีพิมพ์ก่อนปี17ไหม
ยังไม่เคยเห็นนะ อืม
อาจจะมีแต่ยังไม่เคยเห็น
อ่ะยังไม่เคยเห็นหนังสือที่
ถ้าเกิดเห็นเราก็จะมาให้ชมไม่ได้
แต่เอาง่ายๆว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มแรกที่สุดที่
อืม
ตีพิมพ์เรื่องเหรียญปู่เอี่ยม
ใช่พี่ นึกถึงสมเด็จเลย นี่กันเลย ใช่
นะครับ
ผมเชื่อข้อมูลในหนังสือเล่มนี้มาก
คุณดูนะว่าหนังสือเล่มนี้ คือหนังสือคือข้อมูลที่ก๊อปเอามาใช้ในโลกโซเชียลกัน แล้วหนังสือเล่มนี้ หน้าปกเป็นเหรียญอะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าปกเป็นเหรียญ อะไร
ๆขนาดหนังสือตีพิมพ์สมเด็จ95มันยังไม่เชื่อกันเลย <laughs> ปู่รอดวัดนางนอนใช่ไหมครับ
เห็นป่ะว่า เหรียญหน้าปกคือเหรียญบล็อกดราม่า
อืม
แล้วปี17ใครจะเอา ข้อมูลข้างในเขาแน่นขนาดนั้นอะ
อ่าใช่
ใครจะเอาเหรียญเก๊มาลงหน้าปกตอนนั้นเหรียญเล่นกันหรือยังเนี่ย
ยังไม่เล่นหรอกพี่ หนังสือที่น่าอ่านอีกหนึ่งเล่มเหรียญที่อาจารย์มีดราม่า
เป็นองค์ดาราหน้าปกหนังสือเล่มแรกปู่เอี่ยม จริงๆอะเหรียญบล็อกเนี้ย
อืม
ควรเป็นบล็อกที่แพงที่สุดเพราะเป็นบล็อกที่ลงหนังสือหน้าปกหนังสือ
อืม
เล่มแรกของปู่เอี่ยมในประเทศไทยนะ
อืม
ผมถามจริงว่า เหรียญบล็อกเนี้ย ควรเป็นบล็อกที่แพงที่สุดของปู่เอี่ยมไหม แล้วควรจะเป็นเหรียญที่ชัดเจนที่สุดป่ะ
ชัดเจนที่สุดพี่
ต้องเป็นบล็อกที่ชัดเจนที่สุดไหมเพราะปี17หนังสือเล่มแรกของหลวงปู่เอี่ยม บล็อกนี้เป็นบล็อก ที่ลงเป็นองค์หน้าปกประกอบกับรู้เปล่าว่าเหรียญบล็อกเนี้ยพี่ใหญ่พนัสไปได้มาทีหลัง
อืม
คนที่มีเหรียญบล็อกเนี้ยล้วนเป็นลูกหลานใกล้ชิด ในปู่เอี่ยมทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เพราะเหรียญที่ผมได้มาจากเสนนท์น่ะ เขาก็ได้มาจาก ถูกป่ะหลานปู่เอี่ยม สรุปแล้วเหรียญเนี้ย ต้องเป็นเหรียญที่แพงที่สุดไหมแล้วเหรียญเนี้ย ผมบอกเลยนะ เหรียญเนี้ยเป็นบล็อกที่มีน้อย คือในเหรียญพระเกจิสมัยก่อนนะมีมากกว่าหนึ่งบล็อกปกติเพราะจิตใช่ไหมพุทธมีหัวพุทธไม่มีหัว
อืม
เพราะฟ้ากับอุยะอุสั้นอุยาว
อ่าใช่ สุดยอดครับหลักล้านก็ไม่แพงถ้าเทียบกับคุณค่า
ใช่ไหมเพราะม่วงเห็นป่ะมีหน้าแก่หน้าหนุ่ม
อ่าใช่ถูกต้อง เสนนท์นี่คนสร้างพ่อแทนใช่ไหมครับ
ใช่ ดังนั้นเหรียญมีมากกว่าหนึ่งบล็อกไม่ใช่เรื่องแปลกแต่บล็อกที่ เอาว่าบล็อกแรกที่เฉพาะลูกหลานได้คือบล็อกนี้นะ
อืมใช่พี่ชัดเจน
และคนที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ตุ้นถามจริง เขาต้องเป็นลูกหลานใกล้ชิดไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่ลูกหลานใกล้ชิดอ่ะ เอาถ้าไม่ใช่ลูกหลานใกล้ชิดอ่ะ จะบอกประวัติโดยละเอียดได้ยังไงอ่ะ
อืม
ถูกป่ะว่าเกิดเมื่อไหร่นามสกุลอะไรบิดาชื่ออะไรมารดาชื่ออะไร
ใช่ต้องมี image อยู่
เพอๆเนี่ย ข้อมูลเนี่ยได้มาจากลูกหลานใช่ปะเหรียญเนี่ยก็ต้องได้มาจากบ้านลูกหลานด้วย
ถูกต้องพี่
คนทำหนังสือเนี่ยต้องได้เหรียญเนี่ยออกมาจากบ้านลูกหลาน
อืม
แล้วได้ออกมาพร้อมข้อมูลปู่เอี่ยม
ข้อมูลแน่นจริงๆครับสุดยอด
คุณเห็นไหมเมื่อเหรียญแท้ท่านอยากจะ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ข้อหลักฐานมันจะมาเอง
ลูกเอี้ยมมีบล็อกมีขีดกับไม่มีขีด เพราะ
นี่
ฟักมีปิดตากับเปิดตาด้วยเพราะว่าบ้านยางก็มีหน้าสั้นหน้ายาวเหรียญเก่าบางมีหลายบล็อกครับ
เห็นไหม เพราะเหรียญบล็อกเนี้ย จะไม่มีขีดยาว
อืม
ตรงข้างหู
อืม
เห็นป่ะซึ่งถ้าเหรียญเนี้ย บล็อกเนี้ยมีขีดยาวข้างหูเห็นป่ะ เห็นไหมอันนี้ชั้นเดียว อันนี้2ชั้น แล้วคุณดูดิ หน้าปกหนังสือเนี่ย ชัดเจนไหม ไม่มีขีด2ชั้น มา ผมถามหน่อย ถ้าวันนี้คุณจะแขวนปู่เอี่ยมสักบล็อกหนึ่งเนี่ย คุณจะแขวนบล็อกที่มีหลักฐานตั้งแต่ปี17ไหม
แบบนี้ชัดเจน คนตีเก๊ยังไม่รู้ประวัติท่านเลยมาตีเก๊มั่ว จัดไปเต็ม จัดเต็มไปแล้วครับหนึ่งดอกเน้นๆครับอาจารย์
ผมถามว่าถ้าคุณจะแขวนปู่เอี่ยมให้สบายใจจักบล็อกหนึ่งอ่ะ คุณจะเลือกแขวนบล็อกที่เป็นหน้าปกหนังสือตั้งแต่ปี17หรือเปล่าแล้ววันนี้ไอ้บล็อกหน้าปกหนังสือตั้งแต่ปี17โดนตีเก๊เนี่ย พระปลอมหรือเซียนปลอม
พระปลอมหรือเซียนปลอมพี่
พระเก๊ หรือเซียนเก๊กันแน่
พูดได้เห็นภาพเลย เซียนเก๊สิครับแบบนี้
ไอคนที่บอกว่าเหรียญบล็อกนี้เก๊นะผมถามจริง พระเก๊หรือมันเก๊
สุดยอดสุดยอด เซียนเก๊
ฮะเอามันถ้าว่าตอนนี้เรา reset วงการพระเครื่องนะ แล้วเรานั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปเนี่ย คุณจะแขวนปู่เอี่ยมหรือเล่นปู่เอี่ยมเนี่ย ผมถามจริงคุณจะแขวนบล็อกหน้าปกหนังสือไหม เพียงแต่เหรียญบล็อกเนี้ยหายากสร้างน้อย
เซียนสิครับจบกันมาตรฐานสากล เห็นมีคนบอกผมว่าอย่าไปเชื่ออาจารย์โอ๊ตเลยพระที่ไหนจะ มีเงินไปแกะบล็อกหลายๆบล็อกคืออะไรแล้วลูกศิษย์ท่านทำให้ก็ไม่ได้เลย
คือประเด็นคือเหรียญ2บล็อกเนี่ยเขามีตั้งแต่เหรียญแรกประเทศไทยเพราะจิตละ
อืม อ่ะ
เพียงแต่ มันไม่เคยเห็นเหรียญเยอะๆถ้าคนที่เป็นเซียนเหรียญจริงๆอ่ะเขาจะไม่ตีเก๊
อ่าใช่ อืมใช่พี่
ถ้าคนที่เห็นมาเยอะๆนะก็บอกเพราะจิตอ่ะบล็อกพุทธมีหัวบล็อกมีหัว
อืม อ่า
เห็นไหมเพราะฟัก61อ่ะตาปิดตาเปิดก็ได้อู่สั้นอู่ยาวก็ได้
อ่าใช่
มาถึงพ่อลุงหน้ากระบือยังหน้าหนุ่มหน้าแก่เลย
อืม เหรียญแท้แน่นอนครับเหรียญนี้แท้อยาก
เอาก็ลงนั่งลงเป็นองค์ดาราตั้งแต่ปี17อ่ะ ถ้าตอนนี้จะเลือกแขวนนะผมก็ต้องแขวนบล็อกที่เป็นองค์ดารานี่เรา
ถ้าเก๊จริงป่านนี้อาจารย์โอซื้อไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
คุณเลิกไปยึดติดกับคำว่าเหรียญบล็อกนี้เก๊ได้แล้ว
อืม
ต้องกลับไปบอกไอ้พวกนั้นนะว่า รู้ มีความรู้นิดเดียว ขยันสวดพระแท้ ไม่ใช่เซียนแต่เป็นเซียน แล้วตอนนี้หลวงพ่อกำลังลงโทษอยู่
ใช่
กำลังถูกหลวงพ่อลงโทษอยู่
บางทีเขาสร้างน้อยเราก็ไม่เคยเห็นจะมีเฉพาะลูกศิษย์
ถามว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ มีคนเห็นหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่อดีตนะ บล็อกเนี้ยต้องบล็อกอะไรที่แพงที่สุด
ถูกต้อง
แต่มาเจอหนังสือตอนนี้ก็ไม่ได้สายเกินไป เพราะโอ๊ตก็มีเหรียญนี้อยู่ ไม่ต้องถามซื้อนะไม่ได้ขายแต่อยากซื้ออีกแค่อยากจะบอกว่าเนี่ย คุณเห็นไหมพระแท้วันหนึ่งหลักฐานมาเอง พระเก๊ที่คุณขายกันหลักฐานว่าเก๊ก็มีอยู่เหมือนกัน
ต้องถามว่าใครตั้งราคาคนแรก เขาดูโลหะถ้าเซียนจริงเซียนปลอมสวดอย่างเดียว
อ่ะโอเคผมให้อาจารย์จุ้นมาเข้าไลฟ์แทนผมนิดหนึ่งเข้าห้องน้ำก่อน